สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 19 เดือน 1 2026 พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็มาไต่เขียดเนาะ เห็นแล้วพี่น้อง โตแรกแหกหมานเฮา เขียดยามนี้มันก็สิอยู่ตามขุมเนาะ โตใหญ่เลย โตแรกพี่น้อง โตแรก หมานๆเลย หมานๆเลย มันก็สิอยู่ตามขุมเขียดยามนี้ ตามขุมตามคันนา ลี้ๆแน่เนาะ เว้าแล้วก็มันมักลี้ๆอยู่ เพราะว่าอากาศมันเย็นๆ แต่มื้อนี้บ่ถึงว่าเย็นปานใด พอดีมื้อนี้ อากาศดีเลยมื้อนี้ มื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง มาผู้เดียวกะหมานคือเก่าพี่น้อง หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง หาเขียดไปปิ้งกินกับตำหมากถั่ว หมากแตง หมากหุ่ง จกเบิ่งโลด บ่มี จกเบิ่งโลดเด้พี่น้องเอ้ย บางทีมันก็สิซ่อนอยู่เนาะ ซ่อนอยู่ตามคันแทนา แล้วก็ขุม มาลุ้นกันพี่น้อง สิได้หลายบ่มื้อนี้ มื้อนี้เดินมืดอีก ชวนพ่อไก่น้อยเลย ย่างก่อน ย่างก่อน เพิ่นว่า จักเพิ่นสิมาบ่มา เพิ่นว่าย่างก่อน ย่างก่อน ยังบ่เห็นไผมาอยู่ เฮาก็เลาะถ่า ยามนี้เยื้องหาตามันบ่ค่อยมีพี่น้อง ต้องเยื้องหาโตมันเนาะ มันบ่คืออันยามฝนตกจั่งเยื้องหาตามัน ยามนี้เยื้องหาโต มักสิซ่อนอยู่ตามนี่แหละ คันมันมี เลาะไปเรื่อยๆ สิหมานบ่ บ่มีบ่ขุมนี่ ขุมนี่ก็บ่มี ขุมนี่เด้ เห็นอยู่ เบิ่งก่อน โตน้อยหรือโตใหญ่ เห็นตีงอยู่ โอ้ โอ้ โตใหญ่ โตใหญ่ มีทั้งโตน้อยทั้งโตใหญ่ นี่ ป๊าดโต คักอีหลีพี่น้อง เบิ่งแน่พู้น โตใหญ่เลย หมานขนาด ยังอีกโตน้อย มีฮอดเขียดน้อย เขียดน้อยเฮาบ่เอามื้อนี้ เฮามาเน้นเอาแต่เขียดโม้เนาะ เอาไปตากแห้งก็ได้พี่น้อง เอาไปตากแห้งไว้ทอดกินแซ่บเด้ เขียดยามนี้ ตากแห้งแล้วก็ทอดกรอบๆเนาะ กินแซ่บๆเลย มันก็คักแนวหนึ่ง หาเยืองยามนี้ มันอยู่ในคูในฮูแล้วมันก็สิบ่แห่เนาะ มันกระโดดไปมันก็บ่หวิดเฮาเด้ แหส่ำใดก็บ่หวิดเฮา มันกระโดดก็ได้ ขุมใหญ่ๆนี่ คือบ่มีขุมใหญ่ๆนี่ คือบ่ ขุมนี้มีอยู่ ขุมละโตสองโต จับไปเรื่อยๆเนาะ ไปตากแห้งไว้ทอดพี่น้อง แถวคันนี่ก็มีเด้ แต่ว่าตอนนี้เยืองแต่แถวขุมก่อนเนาะ คันก็อยากเลาะ ขุมก็อยากเยือง เบิ่ง รอเบิ่งแถวคันก่อน เยืองไปไว้ เยืองไปตากแห้งทอดพี่น้อง มื้อนี้เนาะ นี่เห็นบ่ มีคือกัน มันก็สิอยู่ซ่อนอยู่ ขุมนี้เด้ โอ้ ขุมนี้ใหญ่เป็นตามีเนาะ มีบ่ เป็นตามีก็บ่มี เงียบสงบขนาดพี่น้อง บ่มีไผจักไผเลย ท่งนาเฮานี่ มีแต่ของเขยหล่าคนเดียวเลย พ่อเขยน้อยก็ยังบ่ทันมาเลย โอ้โห กระโดดแล้ว กระโดดแล้ว แสดงว่ามีนี่ กระโดดบุ้มๆเลย โอ้ มีตัวใหญ่ จกเข้าไป ໂຕໃຫຍ່ ໂຕໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ສອງ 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 ເອົາໂຕໃຫຍ່ກ່ອນ ຍັງອີກໂຕໜຶ່ງ ໝານໆເລີຍ ນັ້ນນະ ຄັນໝ່ອງໂຕຢູ່ມັນກໍຢູ່ຫຼາຍໂຕເດ້ ສອງສາມ ບາງໝ່ອງເປັນຫ້າເປັນ 10 ໄຄແຕ່ມັນໂຕໃຫຍ່ ໂຕສອງນີ້ທຳມະດານີ້ ໝານ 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 ເອົ້າ ເຫັນອີກແລ້ວ ເຫັນອີກແລ້ວ ນີ້ ໝານ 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 ໂຕນີ້ບໍ່ມີຄັນນີ້ ຂຸມເມື່ອກີ້ບໍ່ມີເນາະ. ມັກມາເຍືອງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມ່ວນ ຄັນມີແຮ່ງກະມ່ວນເນາະ ຄັນຫຼາຍແຮ່ງກະມ່ວນ ເຫັນຫຼາຍແຮ່ງມ່ວນ. ເລາະເບິ່ງຄັນນີ້ກ່ອນ. ນີ້ ພໍມີຢູ່ ຄັນລະໂຕສອງໂຕກໍວ່າກັນໄປ. ຂຸມນີ້ເດ້ ມີແທ້ໄໝ ຂຸມຄັກກະເດາະ ບໍ່ມີ ຂຸມໃຫຍ່ກໍບໍ່ມີ ເອີ ພີ້ ຢູ່ນອກຂຸມຊະ ນີ້ <laughs> ໃນຂຸມບໍ່ຢູ່ ຢູ່ນອກ. ໂອ້ ໂຕນີ້ມີ ມີ ຂຸມນີ້ມີພີ່ນ້ອງ ເຫັນຢູ່ ເຫັນຕາພະວໍຢູ່ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງຂຸມ ບໍ່ມີໃນຂຸມນີ້ ຂຸມນີ້ເດ້ ຄືແທ້ ຄືກໍບໍ່ມີເບາະ. ມີຫຼືບໍ່ມີ ມັນກໍຕິ່ງໆ ໂອ້ ເປັນຮູລົງໄປ ພີ້ ໝ່ອງມີ ຄຸ້ນໆເລີຍ.
โอ้ กุดจูดเลย ใหญ่เลย นี่ โอ้ คักขนาดพี่น้อง มันมาน มันมาน มีแต่กะปู โอ้ ใหญ่ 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 แม่เป้ๆเลย จับง่ายๆเลย คุ้นขนาดเลย ขุมโตนี้ สองขุมนี่เป็นตามีกะบ่มี เออ มีอยู่ขุมนี่ ขุมนั้นบ่ได้เปิดเบิ่ง จักว่ามีบ่จักเนาะ ขุมนี้ยังมี เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อน จักว่ามีคือกันบ่จัก มีบ่ ขุมนี้บ่มี ใหญ่ๆนี่เด้ โอ้ ฮู เป็นฮูลงไป อยู่พี้ มีบ่ มีบ่ บ่มี แสดงว่ามันต้องมาอยู่คัน แถวขุมบ่ค่อยมีก็อยู่คัน นี่ โอ้โห กุดจูดเลย ม่วนๆพี่น้อง โอ้ อยู่ฮูพุ้น เลิกขนาดเลย เลิกกะสิจกเบิ่งก่อน ถึงบ่เนาะ พุ้น อยู่เลิกๆเลย เลิกกะได้คือเก่าพี่น้อง โตใหญ่เลยพี่น้องโตนี้ สองโต มีโตใหญ่กับโตน้อย เฮาก็เอาโตใหญ่ก่อน โตน้อยไว้นำหลัง โอ้ ใหญ่เลย มันคักนี่แหละพี่น้อง มันสิมีโตใหญ่เนาะ แถวขุมนี่ โตใหญ่แฮงเลย แล้วก็มีโตน้อย ใส่โตน้อยเฮา โอ้ น้อยโพด บ่เอา เอาโตเดียว โตเดียวก็คุ้มเติบอยู่ มันโตใหญ่ โอ้ โอ้ เป็นฮูบ่นี่ โตบักใหญ่เลย ส่องเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ เป็นฮูลงไป เสียดายเด้ โตใหญ่ๆ ก็เป็นฮูลงไป โอ้ย หมา มีคนทางนั้น หมา หมาเห่า เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง แถวนี้บ่ได้มาจักเทื่อ ลองเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่ บ่มี ขุมใดก็บ่มี อุ้ย หยังอันนี้ โอ้ย ตกใจหมด นี่ ตาย่านอีหลี โอ้ย มาผู้เดียวตื่นเด้ ขวัญเอ้ยขวัญมา ขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้ย ก็ละว่าผี จนตกใจหมด อ๋อ พี่น้องเบิ่งนี่ บ่เป็นตาย่านบ่ โอ้ย มีฮอดหมวกกันน็อก มีฮอดตา ตกใจวาบโลด หุ่นไล่กา อยู่แคมป่า มันบ่เคยมา โอ้ย โอ้ย เสียวๆ ไปๆๆพี่น้อง เลาะหนี เลาะหนี โอ้ สิเมือแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเห็นแล้วตกใจ มะนาวแตกโคบๆเลย นี่พี่น้อง ผลงานเฮา พอได้กินอยู่ มีแต่โตใหญ่ๆเลย พอได้กินพี่น้อง เขียดโม้เนาะ บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง เมือก่อนเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแด่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี